พี่น้อง มันมืดหรือมันแจ้ง <laughs> ผู้ลางคนก็ว่าเนาะ โอ้ย จะแม่นเว้าผู้เดียวคือผีบ้า ข้อยยังหาคอนเทนต์ยากคือหยังนี่ เจ้าสั่งเว้าเนาะ ข้อยก็เลยว่าเนาะ เออ หาคอนเทนต์ยากจังหยังนี่ เจ้าทุกข้อยสิหาได้แต่ละคอนเทนต์ แต่ละอันออกมา ข้อยคิดยากจังหยังนี่เด้พี่น้อง แม่นบ่หมู่เจ้าว่า เจ้าจั่งใดสิว่าจั่งซั้น ว่าจั่งซั้นก็ซ่ามแล้วเนาะ ทุกข่อยบ่มีคอนเทนต์ออกจั่งใด ว่าจะมาได้อิหยังเนาะ เออ อย่าตีตุข่อยเลยเถาะ ตุข่อยยังหายาก พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ไปเอิ้นหาแต่พี่แต่น้อง เพิ่นว่าเนาะ โอ้ย สิเอิ้นหาพี่หาน้องจั่งใดเนาะ เออ กับพี่น้องนี่ล่ะ เอิ้นหาพี่หาน้องล่ะ บ่เอิ้นหาพี่หาน้องสิไปเอิ้นหาไผเนาะ <laughs> แม่นบ่หมู่เจ้าว่า พวกเราก็เอิ้นหาแต่พี่แต่น้องพะนะ เออ เอิ้นหาเพื่อนทั่วโลกนี่ล่ะจ้า แล้วก็มาสวัสดีกันค่ะ สวัสดีพี่ เอ ไอ สวัสดีคุณพี่มาร์ค สวัสดีทุกคนเด้อค่ะ ยายออนมื้อนี้บ่ได้ขึ้นไลฟ์ มื้อนี้เป็นอาการบ่ดี อาการบ่ดีหยังวะติ เป็นหูถืกฝนบ่ค่อยสบาย อันไผก็สิเป็นสุคนล่ะเนาะ เออ มื้อหนึ่งยายออนเราไปหาคอนเทนต์อยู่ทง คอนเทนต์บ้านๆนะคะ มื้อนี้อยู่บ้าน เพิ่นว่าผู้ใดตั้งค่าแล้วให้ดีใจโลด โอ้ย ข้อยก็แสดงความดีใจไว้อยู่พี่น้อง แสดงความดีใจไว้อยู่ คันข้อยแสดงตัวตนของข้อยออกไปนี่ พี่ เอ ไอ กับพี่มาร์คเพิ่นว่าเยี่ยมมากเด้ เพิ่นอยากให้ข้อยม่วนข้อยหัวร่าเริงแหมพี่น้อง อยากม่วนร่าเริง มันจั่งค่อยเป็นคอนเทนต์ของตัวของตัวเจ้าของ แม่นบ่ คอนเทนต์ใครคอนเทนต์มัน เพราะว่าเฮานี่เป็นตัวของเฮา เฮาบ่ได้เป็นตัวผู้อื่นมา เออ ต้องแสดงให้ถึงที่สุด แสดงเรื่องของเฮา แสดงเรื่องเฮา แสดงตัวตนที่แท้จริงของเฮานี่ล่ะ อันเอ้ย ลางคนว่าสังบ่อยากอายเนาะว่าซั่น อุ้ย แต่ว่าสิอยากอายผู้ใดเนาะ ทุกข้อยก็เห็นกันอยู่ซุมื้อ อยู่ในนี่ก็เพื่อนกันหมดล่ะเนาะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ถ้าผู้ใดเกิดรุ่นก็เอิ้นลูกเอิ้นหลานอยู่ ก็เป็นเพื่อนแต่ในเฟซนี่แหละเนาะ อยู่ในเฟซบุ๊กนี่ล่ะ เออ ผู้เพิ่นให้กำลังใจเฮาก็มี ผู้เพิ่นอยากมาอยากเบิ่งก็มี มันแล้วแต่ผู้ใดสิชอบบ่ชอบ แม่นบ่หมู่เจ้าว่า อย่าเว้าให้ข้อยอยากหัวเลยเถาะ ข้อยยังอยากหัวอยู่ เพราะว่าอั่นบ่แม่นหยังดอก เพื่อนเพื่อนจ๋า อันผู้ใดรู้หยังดีๆก็มาเว้าให้กันฟังแหน่เด้อ เออคันยายว่าเลารู้จักนำหมู่เลาก็ไปเว้าให้หมู่ฟัง แล้วก็แชร์ไปให้หมู่เบิ่งพู้นเดะ เออ เราอยากให้เปิดการมองเห็นนำกันเนาะแม่นบ่เพื่อนเพื่อน เรามาเปิดการมองเห็นนำกันอย่าอิจฉากัน เราเป็นครีเอเตอร์คือกัน เราจะไปอิจฉากันเด้อเพื่อนเพื่อนจ๋า <laughs> แม่นบ่หมู่เจ้าว่า อย่าไปอิจฉากัน เออ ใครได้ก็ดีใจนำ ไผบ่ได้ก็สู้ก็ก็ต่อไปเราก็ไม่แน่นอน คนเรามันบ่แน่นอนเดะ แม่นบ่ แต่เพิ่นเฮ็ดห้าปีก็ยังมีเนาะ อันนี้หัวแต่เฮ็ดได้ปีเดียว ปีเดียวก็อดทนแล้วโดนอยู่เด้อ จะว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เออ ความอดทนก็ มันเจออิหยังแต่อิหยังมาหลายอย่างอยู่ดอก เจอหลายอย่าง เพิ่นก็ลองทดลองใจเรานี่ล่ะ ถือว่าเพิ่นทดลองเราซะเนาะ ทดลองเราทำงานบ่แม่นบริษัทน้อยน้อยเดะ บริษัททั่วโลก อืม บริษัททั่วโลกเป็นบริษัทประเทศนอกพู้นเดะพี่น้อง เราก็ต้องมีความอดทนเป็นพนักงานของเพิ่นเนาะ พนักงานที่ดีก็ทำงานตามหน้าที่ ทุกคนทำงานตามหน้าที่เจ้าของ เพิ่นให้เราเฮ็ดแบบใดเราก็เฮ็ดแบบสไตล์สไตล์ของเจ้าของ จ้า